ว้าว ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปตลาดเช้าค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่กระต่ายตื่นเช้าเป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับการมาเที่ยวทริปครั้งนี้นะคะ ดูจากเสียงแล้วนะคะ ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูตลาดค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าตลาดนี้จะมีแค่จันทร์แล้วก็ศุกร์เท่านั้นนะคะ เราโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะเรามาพักวันอาทิตย์นะคะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูค่ะว่าเราจะซื้ออะไรไปกินกัน
คงไม่มีอะไรดีไปกว่าตื่นขึ้นมาเจอตลาดนัดอยู่หน้าบ้านนะคะ ที่นี่ค่ะ หมู่บ้านคีรีวง ตลาดนัดยามเช้าที่มีเฉพาะจันทร์แล้วก็ศุกร์เท่านั้น แล้วเราก็เป็นผู้โชคดีค่ะ ที่มาพักในคืนวันอาทิตย์ แล้วก็มาเดินในเช้าวันจันทร์ แล้วอาหารที่นี่นะคะ ราคาหลักสิบเองค่ะ สามารถนะคะถือเงิน100นะคะ กลับไปพร้อมนะคะ อาหารเต็มเต็มโต๊ะแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน
ฮัลโหลทุกคน วันที่2ของการมาพักที่นี่นะคะอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่กระต่ายก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะเดอะสกายรูฟนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเดินทางไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะ
หลังจากทานอาหารเช้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็เตรียมขนสัมภาระค่ะ เพื่อจะเดินทางไปต่อที่อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นที่พักคืนที่2ของเรา แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เราขอถ่ายรูปนะคะ เก็บความประทับใจบรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์เพื่อนะคะ บันทึกความทรงจำว่าที่เนี่ยสวยและน่ากลับมาอีกครั้งค่ะ
และทุกๆ ครั้งนะคะ ถ้าทุกคนนะคะมาเที่ยวที่หมู่บ้านคีรีวงนะคะ อย่าลืมแวะนะคะ มาตามชุมชนต่างๆนะคะ เขาจะมีกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะของ OTOP หรือว่าของขึ้นชื่อของคีรีวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมัดย้อม กลุ่มผ้าบูติก หรือว่าไม่แม้กระทั่งนะคะ กลุ่มที่แปรรูปอาหารนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่กระต่ายนะคะ จะพามาทุกคนนะคะมาที่กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ สมุนไพรนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะมีนะคะ เอาสมุนไพรมาแปรรูปนะคะ
และในเมื่อมาถึงหมู่บ้านคีรีวงทั้งที เราจะไม่แวะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนของหมู่บ้านคีรีวง ชุมชนต่างๆ ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เราเลยพาทุกคนค่ะ แวะมาที่กลุ่มบ้านสมุนไพรคีรีวงค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่ากลุ่มชุมชนบ้านมังคุดค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนในครั้งนี้นะคะ ที่เราพามาจะเป็นเกี่ยวกับอาหารแปรรูปต่างๆค่ะและที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ก็เห็นจะเป็นไปไม่ได้ก็คือ จะเป็นมังคุดกวนค่ะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ อร่อยมากๆค่ะทุกคน ถ้ามาแล้วต้องมาลองนะคะ อีกทั้งยังมีสมุนไพรแปรรูปต่างๆนะคะ เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปใช้ที่บ้านได้ค่ะ นอกจากร้านค้าหลักของชุมชนแล้วนะคะ ก็ยังมีนะคะร้านค้าย่อยๆนะคะนำของนะคะให้ชาวบ้านนำของมาขายนะคะ มีนะคะร้านจักสานนะคะ แล้วก็ร้านผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะนำมาขายเป็นซุ้มนะคะ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ร้านขายเสื้อที่ระลึกผ้าถุงของดีจากทางใต้นะคะ ก็มีค่ะ ครอบครัวหมีมาทั้งทีนะคะ ถ้าไม่อุดหนุนก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามาถึงชุมชนแล้วนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ต้องอุดหนุนเกือบทุกร้านค่ะ เพื่อจะได้มีเงินหมุนเวียนนะคะ เข้าไปในแต่ละร้านค่ะ
และนะคะเรามาที่ชุมชนนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะจากเปลือกมังคุดนะคะ เราก็จะมานะคะกินกาแฟ ชื่อว่าร้านกาแฟถ้ำค่ะ ซึ่งนะคะบรรยากาศบอกตรงว่ามันดีมากๆค่ะแล้วเย็นด้วยนะคะทั้งที่ตรงนี้ร้อนนะคะ แต่พอเราเข้าไปข้างในร้านนะคะ จะมีอากาศที่เย็นแล้วก็อยู่แล้วแบบบรรยากาศดีจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะตามกันไปข้างในนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเก็บบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูนะคะเผื่อเป็นอีกทางเลือกถ้าคนที่เดินทางมาคีรีวงศ์นะคะ
หลังจากที่สั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็เดินลงมานะคะ ตรงคลองนะคะ ก็จะเจอนะคะพี่มิสเตอร์มังคุดค่ะ ที่นะคะกำลังให้อาหารน้องปลาโชว์พวกเราอยู่นะคะ น้องปลาที่เนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่มิสเตอร์มังคุดนะคะ ประธานชุมชนบ้านมังคุดค่ะ ที่นะคะมาสาธิตการให้อาหารน้องปลาด้วยการให้ผ่านมือเลยนะคะ ซึ่งพี่มิสเตอร์มังคุดเล่าว่านะคะ น้องปลาที่เนี่ยไม่ดุนะคะ แล้วก็เขาไม่มีฟันนะคะ สามารถลงไปเล่นน้ำกับเขาได้นะคะ เขาไม่กัดค่ะทุกคน
แม่จับไม่ได้นะ แม่จับไม่ได้แม่ไม่ใช่เจ้าของแม่ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆน้ำมันลึกตรงนั้นนะ
เออเรื่องนั้นน่ะเลย
ปลาดุกก็มีนะเธอ ทำเบาๆหลวมๆหลวมๆมันไม่กัดมันไม่กัด
เฮ้ย
มันไม่มีฟัน
โอ้ อ๋อนี่คือดู
มันชอบทองนะเดี๋ยวมันซุบทองหายไปเลยนะ
เออ
ก่อนที่เรานะคะจะกลับจากตรงนี้นะคะ เราก็ขอมาถ่ายรูปนะคะ ซึ่ง ปรากฏว่าเดินตรงมาค่ะเจอนะคะ คุณพ่อของพี่กระต่ายนะกำลังถ่ายรูปบนโขดหินนะคะ ซึ่งพี่หมีเป็นตากล้อง ก็งงอยู่ค่ะว่าท่านนะคะไปได้อย่างไรนะคะโอ้โหซนจริงๆเลยค่ะ คุณพ่อเราเนี่ย
นี่ก็คือบริเวณนะคะคลองท่าดีนะคะที่เชื่อมต่อจากสะพานคีรีวงศ์นะคะ ที่เราไปถ่ายรูปกันมาเมื่อวานนะคะและตอนนี้นะคะพี่กระต่ายก็มาที่ชุมชนนะคะ บ้านมังคุดค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ และตรงนี้นะคะเขาจะมีศูนย์รวมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฝากนะคะ แล้วก็ผลไม้แปรรูปต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะ มีเสื้อผ้ามีผ้ามัดย้อมขาย มีผ้าถุงนะคะสำหรับผ้าของคนใต้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีร้านกาแฟถ้ำด้วยค่ะ เรานะคะสามารถที่จะมาตรงนี้นะคะแล้วก็ได้ครบเลยค่ะ มากินกาแฟมาเล่นน้ำถ้าทุกคนนะคะ เตรียมชุดมาด้วยสามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่เนี่ยเย็นมากแล้วก็สวยมากเล่นน้ำกับน้องปลาค่ะดูดิน้องปลาเต็มเลย นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราจบจากตรงนี้แล้วเราจะไปไหนต่อนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปเลยจ้า
สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ป
ถ่ายวิดีโอแม่คุยกับทุกคนหน่อยแม่คุยกับทุกคนหน่อย
ลาดีดสวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะปลาเยอะแยะเลยปลาน่ารักน่ารักดูดิเปียกหมดเลยเพราะอะไรมันดีดใส่ โอ้ดูดิ
พ่อระวัง ดูพี่หมีดูพ่อดิ
พ่อสน
พ่อซนมากอ่ะ